เลย ไม่ต้องไปสน ยืนกันให้ตรงๆเพราะนบีบอกแล้วว่าสวรรค์จะได้กับคนแปลกหน้าคนแปลกหน้าก็คืออะลุลอิสติกอมะ อะลุนแปลว่าชาวอิสติกอมะชาวผู้คนที่ยืนหยัดในหลักการของอัลลอฮ์ และร่อซุ้ล นั่นคือกุรบะที่จะได้สวรรค์ของอัลลอฮ์ฉะนั้นพี่น้องครับ จะเห็นได้ว่า คนที่จะพาหลงนะให้กับชาวบ้านหลงก็ไม่ใช่ใครหรอกถามหน่อยผู้รู้ใช่ไหม นักการเมืองเนี่ยเขามาเนี่ยเขาก็คงจะไม่พูดเรื่องศาสนาอะไรหรอกเพราะเขาไม่มีความรู้เขาก็อาจจะพูดเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรกฎหมายอะไรก็ว่ากันไปเขาคงไม่มาสอนศาสนาใครหรอกถูกไหม เขาไม่กล้าสอนศาสนาใครมากมายอะไรนิดๆหน่อยๆเท่าที่เขารู้ แต่คนที่จะพาชาวบ้านหลงอ่ะมันก็คือผู้รู้แหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนไปเรียนต่างประเทศมา มีดีกรี นี่ไงแม่เวลานึกถึงหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าดอลลูวะดอลลูเขาทั้งหลายได้พาหลงและก็ทำให้ชาวบ้านหลง ยืนกันให้แน่นๆนะ พี่น้องนะยืนกันให้แน่นๆวันนี้ไอ้ที่มาเพี้ยนน่ะวะฮีน่ะไม่ได้เพี้ยนนะ วะฮีไม่เพี้ยนนะและวะฮีก็ไม่มีใหม่คนที่เพี้ยนนี่คือผู้รู้บางคน ผู้รู้เอามาสอนเพี้ยนแต่วะฮีมาเพี้ยนไหมไม่เพี้ยน